We are Urbanista.
YARIS X-URBAN คันเนี้ยสเกิร์ตใหม่รอบคัน ล้ออัลลอยใหม่ สปริงและโช้คยกสูง สีเบาะ two-tone Emblem X Urban ครับ ทุกอย่างมันลงตัวครับ
New ATIV คันนี้เนี่ยโดนทั้งสเปค โดนทั้งสไตล์ ล้ออัลลอยสีดำ สเกิร์ตดำ หลังคาดำ ไฟตัดหมอกดีไซน์ใหม่ เท่มากอะ
New Yaris รุ่นนี้นะ ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์เฟนแบบ สิบ เต็ม สิบ เลยค่ะทุกคน จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี ทั้งหมด สอง ช่องเลยค่ะ ที่สำคัญก็คือเขามี Toyota Safety Sense นะคะ ช่วยขับรถได้แบบปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
แปดทูแพ็กเกจเขา unique ค่ะ เป็นชุดแต่งที่มา up look ให้ ATIV กับ Yaris เนี่ยเท่ cool ขึ้นมาอีก มาพร้อมกับ Active Speed ค่ะ คือทำให้เราขับสนุกแล้วก็เร่งเครื่องได้ทันใจมากๆ
ฝ้ายเชื่อว่าคินโตะเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ในการใช้รถของพวกเราได้ค่ะ ไม่ต้องผ่อนไม่ต้องดาวน์ไม่ต้องจ่ายค่าบำรุงรักษานะคะ ง่ายๆแค่คลิกค่ะ
คู่ขนาดเนี้ยใครจะไปอดใจไหว
ลองไปที่โชว์รูมโตโยต้าใกล้บ้านคุณครับ รับรองว่ามีโปรดีๆเพียบครับ